ฟัง ตอนนั้นผมทำงานอยู่นี่ เป็นรปภอยู่แบงค์ ลุมพินีนี่สาขาลุมพินีแบงค์กรุงเทพ ตอนนั้นก่อนที่ผมจะลาออก ผมเอาพี่น้องมาทำงานด้วย ตอนนี้พอมาทำเสร็จปุ๊บเอ๊ะ ทุกคนมา มีงานทำนะ เอ๊ะทำไมมาขอเงินเราเราก็ให้เราก็ให้ใช่ไหม ตอนนี้มาเจอหลาน ช่วงผมจะลาออก หลานมาขอยืมเงินสามพัน ผมไม่มี ไม่มีทำไงผมไปยืมพนักงานแบงค์ เอามาให้ ให้เสร็จปุ๊บ หลานผมบอกผมว่า เดี๋ยวสามวันแม่แม่หนูจะเอามาให้ จะเอามาให้น้า เราก็ให้ไป ให้ไปเสร็จปุ๊บพี่ชายมาบอกผมว่า หลาน เอาเงินไปซื้อยามาใช่ไหมเฮ้ยชีวิตชีวิตเราทำไมอยู่แต่กับคนชั่ววะเนี่ยเราตอนช่วงนั้นเราแต่เรา รู้สึกว่าเราจะกลับเนื้อกลับตัวได้ปีกว่าแล้ว เราจะหนีแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้เว้ย อยู่กับพวกนี้ไม่ได้ถึงแม้จะเป็นพี่น้องก็ตาม แล้วก็มาคิดเอ๊ะทำไงวะสามวันไม่เอาเงินมาให้ ชิบหายเงินเอาเงินไหนใช้หนี้ตอนเนี้ย ข้าวของทั้งหมดผมขายทิ้งหมดเลย ขายทิ้งเอาเงินมาให้เอาเงินมาใช้หนี้เขาจากนั้นก็เสร็จปุ๊บลาออกเลย พอลาออกเสร็จปุ๊บ ไร้ญาติขาดมิตรใช่ไหมครับตัดสินทิ้ง จากนั้นผมก็เมื่อปีสี่หก ผมก็เลยไปอุทิศชีวิตร่างกาย ให้กับโรงพยาบาลจุฬา พอ ให้เสร็จใช่ไหมบัตรหาย บัตรหายทำไง ผมก็อยู่งั้นมาเรื่อยๆจนมาปี ปีห้าห้าสอง ผมรู้จักหมอคนหนึ่งแต่ก่อนผมมีบ้านเช่าใช่ไหม ผมไปเล่าให้เขาฟังหมอผมเนี่ยบริจาคชีวิตให้กับโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยตอนนี้บัตรผมหายเนี่ย จะทำต่อได้ไหม ได้ เอามาดิเดี๋ยวหมอจะช่วยไอ้บริจาควันไหนอ่ะ ก็บอกเขาไปเจ็ดสิงหาปีสี่หก ผมจำได้แค่นี้แหละ สักพักหมอก็ไปเดินเรื่องให้ พอเดินเรื่องให้เสร็จปั๊บ เขาก็มาบอกผมว่าเดี๋ยว บัตรได้แล้วนะ ไม่ไม่ถึงอาทิตย์ มีเรื่องดูดิกรรมอ่ะ เออเพราะว่าช่วงนั้นเราเรารอหมอว่าหมอไม่อยู่บ้านไง มีเรื่อง ไอ้ขาใหญ่หาเรื่อง หาเรื่องผม เอาอีกแล้วพังอีกแล้วชีวิตอ่ะ ผมแป๊บเดียว ผมคิดอะไรไหม โอ้โห ผมตัดสินใจเอาแต่ภาพในหลวงออกจากห้องนั้นมา ข้าวของก็หมดผมยกให้คนอื่นหมด รูปในหลวงก็แบ่งเป็นที่ระลึกไปแบ่งแบ่งให้ข้างห้องไป จากนั้นผมเอาแต่ภาพในหลวงออกมาปึกนี่น่ะ น้องเคยดูหนังเทิดพระเกียรติในหลวงไหม เมื่อปีห้าสองอ่ะเคยเคยดูไหม เคยดูยังผมเคยแสดงนะ
เรื่องอะไรอะ
เขียวราษฎรเต็มขั้น ของอ่า ของพี่ธนิตจิตนุกูลเนี่ย ตอนนั้นมันเป็นโครงการปิดทองหลังพระเขา สิบเอ็ดเรื่องสิบเอ็ดผู้กำกับ อ่าเขาทำรัฐบาลเขาจัดทำ ผมเป็นเป็นหนึ่งในนั้น ไปดูไปเปิดดูได้ เรื่องเรื่องอ่ะเดี๋ยวราษฎรเต็มขั้นนั่นน่ะคุณไปดูห้องผม กับที่ผมนอนข้างถนนเนี่ย คนละเรื่องกันเลย
ตอนนั้นหนูไปดูห้องนั้น
เออนั่นแหละโทรทัศน์ออกบ่อยใช่ไหมอ่าก็
ใช่บ้านไม้วะ
อ่านั่นแหละ ไปดูได้ สิ่งที่ผมพูดมาเป็นความจริงหมดไม่ไม่โกหก